คุณเคยกินอะไร ที่มันอร่อยจนต้องเต้นไหมครับ แบบนี้ เต้นแบบนี้ และก็แบบนี้อะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาเหตุผลไม่ได้เลยครับ ว่าเต้นทำไม วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารอิ่มอร่อย ริมน้ำอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตุ๊ดพามาลองลิ้มชิมรสฟินกับบรรยากาศร้านอาหาร ติดแม่น้ำน้อยอำเภอเสนา โดดเด่นด้วยอาหารรสชาติจัดจ้าน และที่สำคัญการันตีถึงวัตถุดิบที่สดใหม่ในทุกวัน สามารถนั่งชิลริมน้ำลมพัดเย็นๆ ไม่ว่าจะมากับเพื่อนหรือมากับคนรู้ใจ บรรยากาศก็ได้ฟินใช่เล่นเลยคุณ ลืมบอกไปที่นี่เขามีโฮมสเตย์ริมน้ำที่บอกไว้เลยว่ากินพักจบครบในที่เดียว บรรยากาศยามเย็นเนี่ยนะ สบายตาและสบายใจมาก ตุ๊ดขออนุญาตปิดตำนานร้านลับที่จะไม่ลับอีกต่อไป เปิดลิ้นรับรสชาติกับเมนูแรกกะหล่ำปีผัดน้ำปลา อีกหนึ่งเมนูง่ายๆ ที่บอกได้เลยว่า น้ำปลาหอมสดกรอบข้าวสวยร้อนๆสักจานคงจะดี
ผัก ได้
ต่อด้วยหอยเชลล์คั่วพริกเกลือ หอยเด้งๆ กระเทียมหอมๆ แทรกด้วยรสชาติความเผ็ดร้อนของพริก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่โดนใจใช่เล่น จัดมาแบบเน้นๆ เต็มปากเต็มคำ ต่อแถวมาด้วยคากิเท้าไฟ อีกหนึ่งเมนู recommend น้ำขาหมูไม่หวานเกิน รสชาติดี ครบรส หวานเค็มมัน ขาหมูมาขาใหญ่ แต่มันน้อย หนังเปื่อย ทานคู่กับลูกโดดสักเม็ด ละลายคาลิ้น นุ่มว้าวซ่าที่สุดเลยคุณ ต่อด้วยปลาทอดสมุนไพรสูตรเด็ดของทางร้าน ที่มาพร้อมกับสมุนไพรทอดแบบแน่นๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดแหนมด้วยสมุนไพรทอดที่มาคู่กัน เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ไม่เคยน้อยหน้าที่ไหน เพราะสูตรเย็นตาโฟหม้อไฟ สุดกลมกล่อมกับน้ำซุปที่เข้มข้น วัตถุดิบคุณภาพดี จัดมากันแบบเต็มหม้อ บอกได้เลยว่า ไม่เป็นสองรองใคร ในเรื่องคุณภาพและรสชาติแน่นอน เพราะถ้ามีหอยเชลล์คั่วพริกเกลือ จะขาดหอยเชลล์อบชีสไปได้ยังไง สุดฟินกับหอยตัวใหญ่เต็มคำที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน ทานคู่กันอย่างดี ลงตัวสุดๆเลยคุณ มาถึงเมนูสุดยิ่งใหญ่ที่ยกภาคใต้และภาคอีสานมารวมกันไว้กับตำอิ่มอร่อย คุณเอ๋ยอร่อยจนต้องพูดคำว่าแซ่บอีหลี นอกจากกุ้งตัวใหญ่ๆปลาหมึกชิ้นโตๆแล้วเนี่ยนะ รสชาติเนี่ยอีสานที่แท้ทรู ปิดด้วยเมนูขาหมูหม้อไฟ สูตรเด็ดของทางร้าน ที่เปื่อยจนลืมเคี้ยว อร่อยจนลืมกลืน ฟินจนลื่นลงคอไปเลย นี่แหละที่มาของคำว่าละลายคาปากที่แท้ทรูสำหรับใครที่สนใจร้านเขาเปิดทุกวัน 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม